ถ้าเราไม่ใส่แว่นเราจะสวยไหมนะ
ราคาเลสิกจะแพงไหมนะ
หรือว่าเราเริ่มเป็นต้อกระจก คงต้องไปปรึกษาหมอแล้วมั้ง
เราก็ไม่ได้แย่นะ หรือว่าเป็นเพราะแว่นแน่เลย
หยุดหยุดหยุดค่ะทุกคน ทุกคำถามที่มีหมอมีคำตอบให้ค่ะ ก่อนที่จะกังวลไปต่างๆ นานา เรามารู้จักกันนะคะว่าการผ่าตัดแก้ไขสายตาแบบไหนเหมาะกับใคร ใครไม่อยากใส่แว่นเหมาะสมกับวิธีไหนมากที่สุด ไปดูกันค่ะ ถ้าอายุ ยี่สิบถึงห้าสิบ มีค่าสายตาสั้นสายตาเอียง หมอก็จะแนะนำให้ทำ ReLEx SMILE Femto LASIK หรือ พี อาร์ เค ค่ะ แล้วแต่ความเหมาะสม
ครับ
ถ้าอายุ ยี่สิบถึงสี่สิบห้า แล้วก็มีสายตาสั้นเยอะ มีสายตาเอียงนะคะ ไม่สามารถทำผ่าตัดที่กระจกตาได้ เราก็แนะนำให้ทำเลนส์เสริม ไอ ซี แอล รักษาค่าสายตาได้มากๆเลยค่ะ ถ้าเป็นกลุ่มอายุ สี่สิบถึงห้าสิบ ปี มีสายตาสั้นสายตายาวสายตาเอียงเดิม แต่ว่าเริ่มมีสายตายาวตามอายุร่วมด้วย สิ่งที่จะแนะนำให้ทำก็จะเป็น Femto LASIK Presbyond หรือว่า ReLEx SMILE ก็ได้ แล้วก็มาใส่แว่นอ่านหนังสือเอาทีหลังนะคะ
ค่ะ
ส่วนถ้าเป็นกลุ่มอายุห้าสิบ ห้าสิบห้า หกสิบ เจ็ดสิบ มากๆขึ้นไป กลุ่มนี้จะมีปัญหาเรื่องเลนส์ เลนส์จะเริ่มขุ่น ไม่สามารถทำเลสิกได้ หมอก็จะแนะนำให้ทำต้อกระจกแทน ก็คือใส่เลนส์กลุ่มที่อาจจะเป็นชัดหลายๆระยะ ก็คือทำให้ไม่ต้องใส่แว่นเหมือนกับน้องๆที่เขาทำเลสิกกัน ไม่ต่างกันเลยค่ะ เข้าใจกันแล้วใช่ไหมคะทุกคน
เข้าใจแล้วค่ะ
ค่ะ
ครับ
คุณหมอ
ค่ะ
แล้วคุณล่ะคะ มีปัญหาสายตาแบบไหน อย่าลืมเข้ามาปรึกษาจะได้ทราบว่าวิธีการผ่าตัดแก้ไขสายตาแบบใดเหมาะกับเราที่สุดค่ะ